เออ ออกตัดป่ะ
โอเคผมก็อยู่ผม TEENZING นะผมคนหล่อคนเดิมผมเพิ่มเติมนี่ท่อและอาร์มย่นนะคนเอ้ยไม่ใช่อาร์มย่นอาร์มยืดนะคนอาร์มยืดเออหนึ่งนิ้วเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาลองออกตัวนะผมว่ามันแบบมันจะเป็นยังไงนะคนเอออาร์มยืดหนึ่งนิ้วนะคนเออเครื่องเราก็เป็นห้าสามหัวแบนตลาดทั่วไปนะคนเออเอ้ยตามลงทุนทั่วไปนะอันนี้เป็นท่อฟุกซิ่งนะคน
อ่ายืด
เดี๋ยวเราลองมาออกตัวกันว่ามันแบบจะออกแรงไหมนะคนอาร์มยืดเนี่ย มันจะออกดีเท่าอาร์มย่นไหมแต่ถ้าอาร์มย่นมันก็ออกดีกว่าแหละเออเดี๋ยวเรา
เฮ้ยหางปลาจะหลุดนั่น
เอออันนี้คือรถเราเป็นกล่องเดิมนะผมกล่องแบบเดิมสนิทเลยนะ เพราะว่าว่าจะรีแหละเมื่อกี้ อะไรนี่หลุดว่ะ
อืม
ว่าจะรีแหละแต่มันเออเดี๋ยวนะ ว่าจะ remap แหละแต่พอมันมีปัญหานะคนก็เลยไม่ได้รีก็เลยใส่หัวฉีดของพวกมานะอันนี้หัวฉีดเหมือนกันนี่
เอาบ่
ของเกียร์ ได้อยู่ไหม
มองเมินตัดดูมันต้องสนพวกแม่งมันหรอกไอ้เหี้ย
ฮะ
มันต้องสนเลยเอาโหลด เออไม่ใช่หลุดไปแล้วเหรอ
ยางมันเลื่อนเกินทุกคนไม่ไหว ก็คือตรงนี้อาจจะมามาไม่นานเท่าไหร่เนาะ
สองนาทีเองเนี่ยไม่นาน
ใช่ไหมของเองบ่
เออ
ก็
ก็ถ้ามันจอดก็ใส่เลยครับ
รถคุณคุณไหม
คุณคุณครับ
อ๋อไม่น่าใช่มั้ง ใช่ไหม
ผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงโอเคไม่น่าใช่นะทุกคนเลย
ถ้าจอดก็ใส่หน้ามันเลยครับ
ใช่ครับก็ วันนี้มาไม่นานทุกคน ไม่ค่อยอยากออกเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวยางมันจะหมดเนาะเผื่อได้คันนี้ไป
อืม
นะครับคือไม่ค่อยอยากทรมานเครื่องมันเท่าไหร่
ก็ไม่รู้นะว่าร้อยยี่สิบห้าจะได้ไปหรือเปล่า
อันนี้เพราะว่า
อืมใช่ฮะคณะใหญ่นะครับ
นี่ผมให้ดูอาร์มยืด นี่เดี๋ยวมันก็ออกได้เลยอาร์มยืด
ใช่
แต่ยางมันลื่นไปหน่อยทุกคนสงสัยต้องอิดไม้ดัดต้องเข้าแล้วนี่
หันกลับมาดูที่ท่อเป็นไง
เนี่ยทุกคนก็
ก็เป็นคอไล่นะผมไล่ธรรมดา
ผมไล่ชิว
อันนี้คอนี้ก็คือแบบท่อห้าแปดอะ
ๆใช่ครับต้องห้าแปด
ใช่
แต่ถ้าผมขับดูปีตามมันจะออกตรงนั้นแล้วตาม
เออเออ แป๊บแป๊บ เออ ออกตัดป่ะ <laughs> โคตรเท่
พอแล้วทุกคนเดี๋ยวกลัวพวกขาดเนาะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่อันซูเปอร์ซิงด้วยนะผมก็เฮ้ยโอเคนะหัวฉีดแบบฟุกนะ แบบถ้าแบบของเดิมไม่ได้เลียเดี๋ยวต้องลองวิ่งท้ายดูว่ามันจะโอเคไหม
อืม
ก็ โอเคนะมันมันเนียนเลยอ่ะเออหัวฉีดเบอร์นี้เอาเรื่องไว้อ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าไปบ๊ายบายได้เท่าไหร่ก็
ไปดิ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 
ไปไปเลยไปเลย
ไปดิไปดิไปดิจุไม่นี่วิ่งโจมอ่ะไปดิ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 ไปไป
ไปปะ ไปดิ ไปไป